วันนี้พินพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะมาตามหากล้วยหอมคุณภาพดีที่ได้มาตรฐานกันค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะได้ลูกกล้วย เราก็ต้องเข้าถ้ำกล้วยใช่ไหมคะ ไปกันเลย
Okay.
CPRAM Smart Choices.
วันนี้พินพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะมาตามหากล้วยหอมคุณภาพดีที่ได้มาตรฐานกันค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะได้ลูกกล้วย เราก็ต้องเข้าถ้ำกล้วยใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ วันนี้พี่จะพาทุกคนไปที่สวนกล้วยเพื่อตามหากล้วยหอมกันค่ะ ไปกันเลย
Okay.
เจอแล้วล่ะค่ะ กล้วยหอมที่เราตามหา เป็นกล้วยหอมที่ผิวสวยเนื้อแน่น ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำเค้กกล้วยหอมเลอแป้งค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะเคยทานมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็สงสัยแน่ๆเลยว่าเคล็ดลับความอร่อยของเค้กกล้วยหอมซีพีแรมเนี่ยคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนกันก่อนดีกว่าค่ะ พินนัดเขาไว้แล้ว ไปกันเลยค่ะ
Okay.
เจอตัวแล้วล่ะค่ะ <laughs> พี่วรรณาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วรรณาทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังมาดูแปลงกล้วยอยู่อะค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้พันธุ์อะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นกล้วยหอมทองก๊อตมิเชลค่ะ ซึ่งเราเอามาปลูกเป็นกล้วยหอมที่มีรสชาติหวานหอม เนื้อนุ่มเหนียวอะค่ะ ไม่อุ้มน้ำค่ะ
ก็เหมาะกับการเอาไปทำเค้กกล้วยหอมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่วรรณาช่วยบอกเคล็ดลับนิดนึงได้ไหมคะว่าปลูกกล้วยยังไงให้ได้ผลผลิตที่สูงแล้วก็คุณภาพดีอย่างนี้ค่ะ
คือขั้นตอนแรกเลยเราต้องดูพื้นที่ก่อน พื้นที่ที่ต้องมีน้ำสมบูรณ์นะคะ ในการปลูกเพราะกล้วยหอมเขาชอบน้ำเราต้องรดน้ำแล้วก็จะต้องมีการตัดแต่งใบ
อ๋อ
เพื่อที่จะได้กล้วยหอมที่มีคุณภาพดี เนื้อนุ่มเหนียวอะค่ะ แล้วก็เราเน้นใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เราจะไม่ได้ใช้สารเคมีในการปลูก
อ๋อ ไม่มีปัญหาเรื่องโรคหรือว่าแมลงศัตรูพืชอะไรอย่างนี้เหรอคะ
กล้วยหอมจะไม่ค่อยมีโรคนะคะ อาจจะมีบ้าง มีนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยาศัตรูพืชอะไรต่างๆตรงนั้นค่ะ
แล้วแบบนี้เราจะดูยังไงคะว่าเครือไหนสามารถเก็บได้แล้วอะค่ะ
เราจะมีการบันทึกในวันปลูก อายุการเก็บเกี่ยว แล้วเราจะเก็บเกี่ยวในตรงนั้นนะคะ
เก็บทั้งที่ยังเป็นสีเขียวอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นสีเขียวอยู่อย่างนี้ค่ะ
อย่างที่พี่วรรณาบอกว่ากล้วยนี้จะเก็บตั้งแต่ยังไม่สุกเลยพินก็อดชิมกล้วยในสวนเลยสิคะ
มีค่ะ มีกล้วยให้ชิมค่ะวันนี้
โอ้ยดีเลยค่ะ
ค่ะ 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 นี่ค่ะ
โอ
พี่เตรียมกล้วยมาให้เลยค่ะ
้
ลองชิมดูนะคะรสชาติ
งั้นพินชิมผลนี้เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้สวยมากจริงๆนะคะเนี่ย
เนื้อแน่น
ข้างในนี่สีสวยแล้วก็ดูเป็นผลที่แบบเรียบเนียนด้วย งั้นขออนุญาตถอดแมสนะคะ
ค่ะ
อืม หอมจริงๆค่ะเพียงแค่กัดลงไปยังไม่ทันเคี้ยวเลยค่ะก็กลิ่นหอมขึ้นมาเลยแล้วก็เนื้อแน่นเหนียวหวานนุ่มอย่างที่พี่วรรณาบอกจริงๆเลยค่ะไม่แปลกใจเลยที่พอเป็นเค้กกล้วยหอมปุ๊บก็ยังอร่อยหอมเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วประโยชน์ของกล้วยหอมนี่มียังไงบ้างเหรอคะ
ในกล้วยหอมมีน้ำตาลอยู่ 3 ชนิดได้แก่ซูโครส ฟรุตโตส กลูโคส รวมทั้งเส้นใยอาหาร ดังนั้นร่างกายเราจะได้รับพลังงาน และนำไปใช้ได้ทันที ลดอาการจุดเสียดแน่นท้อง ลดท้องผูกอีกด้วย กล้วยหอมทองอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ซึ่งมีมากในการกระตุ้นร่างกาย สร้างฮีโมโกลบินให้กับเม็ดเลือดแดง อีกทั้งบำรุงระบบประสาท ซึ่งวิตามิน B ในกล้วยหอมทองจะช่วยบำรุงระบบประสาทให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสมดุลมากขึ้นค่ะ
อย่างนี้พี่อยากรู้อีกนิดนึงค่ะพี่วนาพินเห็นมีคนกำลังเก็บกล้วยอยู่เลยนี่เขากำลังจะเก็บไปไว้ที่ไหนกันต่อเหรอคะ
จะเก็บไปที่โรงผลิตนะคะ
ที่โรงผลิตเราจะทำอะไรบ้างอะคะ
ก็มีขั้นตอนต่างๆในการตั้งแต่เก็บไปแล้วก็เอาไปบ่มไปปอก
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่วนาตรงจุดนี้เราทำอะไรบ้างคะ
ตรงจุดนี้หลังจากที่เราตัดมาจากสวนนะคะ เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเอาเข้าไปในห้องบ่มไว้
อืม ค่ะ
2 วันนะคะ คือประมาณ 48 ชั่วโมง ถ้าเป็นกล้วยที่ส่งให้ CPRAM เนี่ย จะพักไว้อีก 3 วัน
อืม
จะรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยใช้ระยะเวลา 5 วันถึงจะเอามาปอก้แล้วก็ส่งให้กับทางโรงงานค่ะ
โอ ในการส่งกล้วยให้กับทาง CPRAM อะค่ะมีความละเอียดยากง่ายยังไงในการตรวจสอบบ้างอะคะ
เนื้อจะแน่นค่าความหวานอยู่ที่ 22 ถึง 26 บริก
ทำไมจะต้องกำหนดค่าความหวานไว้ที่ 22-26 ด้วยล่ะคะ
ค่าความหวานที่ 22 ถึง 26 เนี่ยเป็นค่ากลางที่ทางโรงงานเขากำหนดมา เพื่อที่จะได้คุณภาพเป็นตามสเปคที่เขากำหนดในเรื่องของคุณภาพนะคะในเรื่องของรสชาติด้วย
จะได้เท่ากันทุกครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ที่นี่มีรางวัลหรือมาตรฐานอะไรการันตีไหมคะ
ในส่วนของโรงงานนะคะ โรงงานเราจะมี GMP GMP คือเป็นมาตรฐานโรงงานผลิตตามมาตรฐานสากล
ค่ะ
แปลงกล้วยหอมเนี่ยค่ะ เราจะมี GAP ก็คือเก็บก็คือเป็นมาตรฐานที่สวนปลอดสารพิษ เป็นแปลงอินทรีย์อะค่ะ
โอ
เป็นการปลูกด้วยอินทรี้ย์ค่ะ
เรียกได้ว่าคุณภาพทุกขั้นตอนเลยนะคะกว่าจะได้เป็นเค้กกล้วยหอมแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วรรณามากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์พาชมสวนชมโรงงานก็ทำให้รู้เลยค่ะว่าพี่วรรณาเนี่ยใส่ใจทุกขั้นตอนกว่าจะผลิตของที่คุณภาพดีส่งถึงผู้บริโภคแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และ EP หน้าพินจะพาทุกคนไปหาคำตอบและเรียนรู้เรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ชีวิตดีๆแค่เปลี่ยน